เมื่อเร็วๆนี้มันมีข่าวแปลกๆอยู่ข่าวหนึ่งครับ เป็นข่าวที่พูดถึงพิกัดของสวรรค์ที่อยู่ปลายขอบจักรวาลจากบุคคลระดับศาสตราจารย์ แถมยังทำงานอยู่ในมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด เขาบอกว่าเขารู้ว่าสวรรค์มันอยู่ตรงไหน รายละเอียดมันทำให้หลายคนสงสัย ตกลงเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์จริงหรือไม่ หรือว่าเป็นหมอสอนศาสนาในคราบนักวิทยาศาสตร์ จนทำให้มิติที่หกเริ่มสงสัยว่า นอกจากเรื่องนี้แล้ว ยังมีกรณีอื่นๆ อยู่อีกบ้างหรือเปล่า และนั่นก็คือเรื่องที่เราอยากจะเล่า ทฤษฎีวิทยาศาสตร์ชายขอบ หรือ Fringe Science วิทยาศาสตร์มันจะอยู่ร่วมกับศาสนาไปได้อย่างไร เหล่านักวิทยาศาสตร์กลุ่มนั้นเขาใช้อะไรเป็นเครื่องพิสูจน์ วิจารณญาณมีก็ต้องดูกันไปให้สุด เพื่อจะได้รู้กันสักทีว่า เรื่องราวทั้งหมดนั้น มันคืออะไรกันแน่ Fringe Science ในแวดวงวิชาการเรามักยึดถือว่าวิทยาศาสตร์คือป้อมปราการแห่งเหตุผล ตัวเลขและหลักฐานเชิงประจักษ์ แต่เชื่อหรือไม่ว่าประวัติศาสตร์ร่วมสมัยมันมีรอยร้าวเล็กๆที่น่าสนใจ เมื่อเหล่านักวิทยาศาสตร์ระดับหัวกะทิบางคน แถมยังเป็นประเภทที่จบจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด บางก็สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยคอร์เนล หรือแม้แต่ระดับคนที่ได้ชิงรางวัลโนเบล จู่ๆก็เกิดอาการที่วงการเขาเรียกกันว่าโรครางวัลโนเบล หรือ Nobel Disease อาการนี้มันไม่ได้หมายความว่าพวกเขาป่วยทางกายภาพนะครับ แต่มันหมายถึงบุคคลผู้ประสบความสำเร็จสูงสุดภายในสายวิชาการ และได้ตัดสินใจทำการก้าวกระโดดทางศรัทธา ข้ามจากห้องแลบอันเคร่งขรึม ไปสู่ดินแดนแห่งอภิปรัชญา ศาสนา หรือเรื่องเหนือธรรมชาติ ชนิดที่คนธรรมดาอย่างเรายังต้องร้องว่าเอะ ทฤษฎีแรก ที่อยู่ของพระเจ้า การมีอยู่ของพระเจ้าไปจนถึงการมีอยู่ของสวงสวรรค์นั้น มันเป็นหนึ่งในสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์บางคนจากทุกยุคทุกสมัย พยายามหาทฤษฎีมาพิสูจน์กันเสมอครับ และกับนักวิทยาศาสตร์ท่านนี้ ดอกเตอร์ไมเคิลกิลเลียน เขาเป็นอดีตอาจารย์ฟิสิกส์และคณิตศาสตร์ที่เคยทำงานอยู่ในมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด เคยเป็นถึงอดีตบก.วิทยาศาสตร์ของ เอ บี ซี News เขาได้เสนอแนวคิดที่ทำให้เมื่อเร็วๆนี้สำนักข่าวทั่วโลกต้องพาดหัวถึงทฤษฎีของเขาอีกครั้ง The Location of Heaven หรือพิกัดของสวรรค์มันอยู่ตรงไหน ในหนังสือของเขามันวางจำหน่ายเมื่อช่วงปี สองพันสิบหก ครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร เว็บไวรัลหลายแห่งได้หยิบเรื่องนี้เอามาเล่ากันอีก โดยเฉพาะในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบหก หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็ปีนี้นี่เองล่ะครับ ซึ่งผู้บรรยายก็เพิ่งรู้เมื่อกี้เหมือนกัน ดังนั้นเรามาลองฟังพร้อมๆกันนะครับ จากหนังสือของเขา ดอกเตอร์กิลเลียนเขาไม่ได้พูดเล่นเลยครับ เขายกกฎของฮับเบิลหรือ Hubble's Law ที่รู้กันอยู่ว่ามันเป็นกฎพื้นฐานทางดาราศาสตร์ พูดถึงจักรวาลมันขยายตัวอยู่ตลอดเวลา แล้วเขาก็ได้นำสิ่งนี้มาทำการคำนวณหาจุดที่วัตถุจะถอยห่างจากโลกของเรา ด้วยความเร็วแสง อาจารย์กิลเลียนเขาเสนอว่าสวรรค์นั้นมีอยู่จริงหมายถึงมีที่ตั้งทางกายภาพอยู่จริงๆและที่นั่นมันจะอยู่ห่างจากโลกไปประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบสามพันล้านล้านล้านไมล์หรือประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบสามพันล้านล้านล้านกิโลเมตรและที่ตรงนั้นมันก็คือจุดที่เรียกว่าขอบฟ้าจักรวาลหรือ Cosmic Horizon ที่ที่เวลามันจะหยุดเดินซึ่งที่ตรงนั้นมันก็คือนิรันดร์และสถานที่ที่เป็นนิรันดร์นี้มันก็ต้องเป็นบ้านของพระผู้เป็นเจ้าฟังดูมันแปลกๆนะครับเหมือนอาจารย์แกเอาคำอธิบายของสวรรค์มาจากพระคัมภีร์ไบเบิลที่พูดถึงสวรรค์เอาไว้ว่าที่นั่นมันไร้ซึ่งกาลเวลาสวรรค์ชั้นแรกก็คือโลกสวรรค์ชั้นที่สองก็คืออวกาศเลยไปจากนั้นก็คือสวรรค์ของพระเจ้าที่เขาระบุว่าเป็นขอบจักรวาลนำเรื่องของทูตสวรรค์และวิญญาณมาตีความลักษณะว่าเป็นสิ่งมีชีวิตแสงที่จะอาศัยอยู่ตรงสุดขอบจักรวาลที่จะขยายตัวด้วยความเร็วแสงอยู่แน่ๆซึ่งถ้าผู้เสนอนั้นเป็นผู้บรรยายมันก็คงไม่มีใครฟังผู้บรรยายหรอกนะครับแต่คนที่เสนอเรื่องนี้เขาเป็นถึงอดีตอาจารย์ฮาร์วาร์ดเลยนะครับดังนั้นถ้าหากว่าจะมีใครคิดอยากจะมาเห็นแย้งกับท่านอาจารย์พวกเขาเหล่านั้นก็ควรจะต้องมีความน่าเชื่อถือทางด้านวิทยาศาสตร์ในระดับต้นๆเช่นกันซึ่งมันก็มีจริงๆครับกลุ่มแรกทีมนักเขียนวิทยาศาสตร์และนักดาราศาสตร์จากทางเว็บไซต์ ไอ เอฟ แอล Science ได้นำทฤษฎีของดอกเตอร์กิลเลียนมาวิเคราะห์ทันทีเลยครับพวกเขาชี้แจงว่ากรอบอ้างอิงเรื่องของขอบจักรวาลนั้นดอกเตอร์กิลเลียนไม่น่าจะอธิบายตรงนี้ได้ถูกต้องเพราะข้อเท็จจริงมันก็อ้างอิงจากสิ่งที่กิลเลียนบอกนั่นแหละจักรวาลมันขยายตัวอยู่ตลอดเวลาตัวเลข สองร้อยเจ็ดสิบสามพันล้านล้านล้านไมล์นั้นมันย่อมไม่ใช่ตัวเลขที่ถูกต้องอย่างแน่นอนในเมื่อจักรวาลมันขยายตัวด้วยความเร็วแสงป่านนี้มันจะอยู่ไกลไปขนาดไหนแล้วก็ไม่รู้ดังนั้นการที่กิลเลียนระบุว่าพระเจ้านั้นอยู่ที่ปลายขอบจักรวาลมันก็แสดงว่าพระเจ้านั้นกำลังจะหนีห่างจากพวกเราไปด้วยความเร็วแสงตลอดเวลาเช่นกันตามหลักฟิสิกส์มาตรฐานนั้นถ้าตำแหน่งขอบฟ้าตรงนั้นมันมีอยู่จริงอย่างไรเวลามันก็ต้องเดินหน้าตามปกติต่อไปครับไม่มีทางเลยที่การเดินทางของเวลามันจะหยุดอาจารย์กิลเลียนกำลังจับแพะวิทยาศาสตร์เอาไปชนกับแกะทางเทววิทยาใช่หรือไม่เพราะไม่ว่าจะมองอย่างไรอาจารย์กิลเลียนก็ตีความตรงนี้แบบไม่รอบคอบครับซึ่งนั่นก็เป็นความเห็นแย้งจากทางเว็บไซต์ ไอ เอฟ แอล Science นะครับไม่ใช่ของผู้บรรยายดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณพิจารณาเอาเองดีกว่านะครับว่าคำพูดของนักวิทยาศาสตร์หนึ่งคนจะสู้คำพูดของนักวิทยาศาสตร์ระดับเป็นทีมได้หรือเปล่า ทฤษฎีต่อไป พระเจ้าคือซูเปอร์คอมพิวเตอร์ กับทฤษฎีนี้มันมาจากศาสตราจารย์แฟรงค์เจไทเลอร์ผู้เชี่ยวชาญและอาจารย์ฟิสิกส์เชิงคณิตศาสตร์จากมหาวิทยาลัย Tulane University เขามีงานวิจัยออกมาเป็นหนังสือครับชื่อ The Physics of Immortality หรือที่แปลว่าฟิสิกส์แห่งอมตะออกวางจำหน่ายเมื่อช่วงปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยเก้าสิบสี่ หรือประมาณ สามสิบ กว่าปีที่แล้ว อาจารย์ไทเบลอร์เขาเสนอว่าจักรวาลอันกว้างใหญ่ของเรา มันไม่ต่างอะไรกับคอมพิวเตอร์ขนาดยักษ์ โดยในอนาคตนั้นจักรวาลมันจะเกิดการยุบตัว หรือที่เรียกว่า Big Crunch มันจะสร้างพลังงานมหาศาลให้เกิดขึ้นมา และนั่นก็คือ Omega Point หรือจุดโอเมก้าที่เรียกว่ามีพลังงานระดับสุดยักษ์ จุดโอเมก้ามันจะให้ผลออกมาเป็นอนันต์ จนสามารถจำลองชีวิตของมนุษย์ทุกคนที่ตายไป ให้คืนชีพมาใหม่ได้ในโลกเสมือนแบบภาพยนตร์เรื่อง The Matrix อาจารย์แกคำนวณเอาไว้ มนุษย์จะเริ่มกระบวนการเตรียมการ เพื่อย้ายถิ่นฐานสู่อวกาศ ถามว่าจะย้ายออกไปทำไม ก็เพื่อรองรับทฤษฎีจักรวาลยุบตัวนี่แหละ ตอนนั้นมันจะเป็นช่วงปี สองพันหนึ่งร้อย และจุดโอเมก้ามันจะเกิดขึ้นแบบสมบูรณ์แบบในช่วง สิบ ปียกกำลัง สิบแปด หรือ สิบ ยกกำลัง สิบเก้า ปีข้างหน้าเลยครับ อธิบายนิดนึงนะครับ สิบ ยกกำลัง สิบแปด มันก็คือ หนึ่ง ล้านล้านปีครับ ส่วน สิบ ยกกำลัง สิบเก้า ก็ สิบ ล้านล้านล้านปี มันจะนานไปหรือเปล่า ทฤษฎีของอาจารย์ไทเบลอร์นี้ถูกมองว่าเป็นนิยายวิทยาศาสตร์ครับ เป็นการเล่าเรื่องโดยการใช้สมการเป็นตัวเอก จุดโอเมก้าหรือ Omega Point นั้น อาจารย์ไทเบลอร์กำหนดเงื่อนไขแบบตายตัวเอาไว้ ต้องเป็นระบบปิดแล้วเกิดยุบตัวลง สร้างพลังงานความร้อนและแรงเฉือนมหาศาล จนสามารถขับเคลื่อนซูเปอร์คอมพิวเตอร์แห่งจักรวาล ให้มันทำงานขึ้นมาในช่วงวินาทีสุดท้ายนั้นแต่ในแง่ข้อเท็จจริง ช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นักวิทยาศาสตร์สังเกตปรากฏการณ์ซูเปอร์โนวาไปแล้ว พวกเขาพบสิ่งที่เรียกว่าพลังงานมืด หรือ Dark Energy ที่ทำให้ยืนยันได้ว่าจักรวาลนั้นมันไม่ได้กำลังชะลอตัว หรือว่ากำลังยุบตัวเลย จักรวาลมันกำลังขยายตัวออกไปต่างหาก แถมยังขยายตัวออกไปด้วยอัตราเร่ง ยิ่งผ่านไปก็จะยิ่งหนีห่างออกจากกัน ไม่มีวันที่จะเกิดการยุบตัวหมายความว่าพลังงานมหาศาลที่อาจารย์ไทเบลอร์เขาบอกนั้น มันอาจจะไม่มีวันเกิด จึงทำให้ทฤษฎีการยุบตัวนี้ มันผิดครับ จอร์จ เอลลิส คนนี้เขาเป็นนักฟิสิกส์ชื่อดัง และเป็นเพื่อนร่วมงานของสตีเฟน ฮอว์คิงครับ ศาสตราจารย์จอร์จเขาวิจารณ์เรื่องนี้ในวารสารเนเจอร์ บอกเลยว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์เทียมอันยอดเยี่ยม วิทยาศาสตร์เทียมหรือ pseudoscience เนี่ยมันก็คือวิทยาศาสตร์ปลอมนี่แหละครับ ศาสตราจารย์ไทเบลอร์เขาใช้วิทยาศาสตร์เทียมมาอำพรางความเชื่อด้านศาสนาของตัวเองหรือเปล่า ทำให้เรื่องนี้มันดูเหมือนเป็นวิทยาศาสตร์ชั้นสูง แต่แท้ที่จริงแล้วมันขาดกระบวนการพิสูจน์ที่ถูกต้อง เป็นการลดทอนคุณค่าของวิทยาศาสตร์ ให้กลายเป็นเครื่องรับรองแนวคิดด้านเทววิทยา หรือด้านของศาสนา อีกท่าน จอห์น ฮอว์แกน เขาเป็นคอลัมนิสต์อาวุโสจากวารสาร Scientific American เขาจัดหมวดหมู่ทฤษฎีของอาจารย์ไทเบลอร์ว่ามันคือ Ironic Science หรืองานที่เสนอทฤษฎีที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้จริง ดูคล้ายกับวรรณกรรมมากกว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ ที่เน้นความน่าสนใจในแนวคิด มากกว่าจะทำให้เรื่องนี้มันเป็นความจริงที่ควรจะต้องพิสูจน์ได้ ทฤษฎีของศาสตราจารย์ไทเบลอร์มันไม่มีทางที่จะพิสูจน์ได้เลย จะรอให้มันถึงวันที่เกิดเรื่องก็ชีวิตเราก็คงอยู่ไม่ถึง จอห์น ฮอว์แกนจึงสรุปว่าแล้วแบบนี้จะให้เรียกว่ามันเป็นทฤษฎีวิทยาศาสตร์แท้ๆกันได้อย่างไร ทฤษฎีต่อไป พระเจ้าออกแบบสิ่งมีชีวิต กับทฤษฎีนี้เราจะออกมาจากฝั่งฟิสิกส์คณิตศาสตร์มาที่ฝั่งชีววิทยากันครับ เรื่องนี้มันมาจากศาสตราจารย์มิชาเฮลเบเฮเขาเป็นอาจารย์ชีวเคมีจากมหาวิทยาลัยลีไฮเป็นแกนนำของกลุ่ม Intelligent Design ที่มีตัวย่อสั้นๆว่า ไอ ดี ซึ่งเป็นทฤษฎีการออกแบบอันชาญฉลาดหมายถึงธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตนั้นมันถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาดโดยใครบางคนผู้ทรงภูมิปัญญาและแน่นอนมันไม่ได้เกิดจากวิวัฒนาการ ในหนังสือขายดีของเขา Darwin Black Box ออกวางจำหน่ายเมื่อช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ครับ เบเฮได้นำเสนอแนวคิดที่ดูมีเหตุผลมากๆเขาเปรียบระบบทางชีววิทยาเหมือนกับดักหนูแบบดั้งเดิมที่จะมีฐานไม้ค้อนสับสปริงตัวล็อกและเหล็กยึดแบบที่มักจะเห็นกันในการ์ตูนเรื่องทอมกับเจอรี่นั่นแหละครับเบเฮบอกว่าเมื่อเรานำชิ้นส่วนใดจากกับดักหนูชนิดนี้ออกไปมันก็จะกลายเป็นกับดักหนูที่ไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพทันทียกตัวอย่างเช่นถ้าเอาสปริงออกค้อนสับมันก็จะไม่ทำงานถ้าเอาค้อนสับออกตัวหนูมันจะแค่โดนล็อกแต่ไม่โดนค้อนซ้ำและถ้าไม่มีฐานไม้มันก็จะทำให้เป็นกับดักหนูไม่ได้เลยแล้วเรื่องนี้มันจะไปโยงกับทฤษฎีชีววิทยาแบบไหนกันล่ะ เบเฮชี้ประเด็นเลยว่าแฟลเจลลัมของแบคทีเรียนั่นไงมันคืออวัยวะที่คล้ายหางของแบคทีเรียมันจะใช้สิ่งนี้ในการเคลื่อนที่ไปตามทางราวกับเป็นเครื่องเรือหางยาวที่มีความซับซ้อนคือมีทั้งโรเตอร์สเตเตอร์และเพลาขับซึ่งระบบซับซ้อนอะไรแบบนี้มันไม่มีทางวิวัฒนาการขึ้นมาทีละจุดหมายความว่าทฤษฎีของชาลส์ดาร์วินนั้นมันผิดแล้วชาลส์ดาร์วินเขาเคยบอกว่าอะไรไว้ล่ะครับ ชาลส์ดาร์วินก็เคยเสนอว่าในอดีตกาลอวัยวะหนึ่งหรืออวัยวะใดก็ตามมันอาจจะเคยมีวิวัฒนาการมาเพื่อหน้าที่อย่างอื่นก่อนแล้วค่อยถูกเปลี่ยนไปทำอีกหน้าที่ค่อยๆพัฒนาไปทีละขั้นแต่เบเฮเขากลับมองว่าเจ้าแฟลเจลลัมหรือหางของแบคทีเรียนี้มันน่าจะเกิดมาก็มีลักษณะที่ใช้งานแบบนี้เลยตั้งแต่แรกเพราะถ้ามันไม่ได้เกิดมาแล้วมีครบทั้งระบบเลยมันจะไม่มีทางว่ายน้ำออกไปและจะต้องตายก่อนที่จะได้ออกลูกออกหลานมันถูกออกแบบมาทั้งแบบนี้โดยผู้สร้างที่ทรงภูมิปัญญาชัดๆเอาตรงๆนะครับทฤษฎีวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตแบบค่อยๆปรับไปทีละขั้นทีละตอนเนี่ยชาลส์ดาร์วินเขาก็ไม่เคยบอกว่ามันจะถูกตลอดกาลนะครับเขาเคยบอกด้วยซ้ำว่าถ้ามีใครพบคำอธิบายอื่นที่มันเข้าท่ากว่าก็ให้ถือว่าเป็นไปตามนั้นเลยก็ได้แต่ทฤษฎีของเบเฮตอนแรกมันก็สมเหตุสมผลดีอยู่นะครับแต่ก็มีหลายคนเกิดเอ๊ะในส่วนของการอ้างผู้สร้างนี่แหละดูเหมือนว่าเบเฮเขาอยากจะบอกอ้อมๆว่าหางของแบคทีเรียนั้นมันถูกออกแบบมาจากพระเจ้าหรือเปล่า จนมาถึงปี สองพันห้า ดราม่ามันก็บังเกิด สิ่งที่เบเฮอ้างอิงถึงพระเจ้าเป็นผู้สร้าง ได้ทำให้กลุ่มผู้เคร่งครัดศาสนาออกมาสนับสนุนทันที หนึ่งในนั้นเป็นถึงคณะกรรมการโรงเรียนเขตโดเวอร์ ซึ่งอยู่ในเขตของรัฐเพนซิลเวเนีย ได้นำเรื่องนี้มาทำเป็นแถลงการณ์ แล้วก็สั่งให้ครูชีวะในโรงเรียนของพวกเขา ไปอ่านทฤษฎีของเบเฮให้นักเรียนฟัง ระบุกันไปเลยว่า ทฤษฎีวิวัฒนาการของชาลส์ดาร์วินนั้นมันไม่ถูกต้องแล้วก็ให้เปลี่ยนจากการอ่านหนังสือวิทยาศาสตร์ทั่วไป มาอ่านหนังสือ Of Pandas and People แทน โดยปกติหนังสือ Of Pandas and People มันเป็นหนังสืออ่านเสริมครับ เพราะเนื้อหาจะพูดถึงการออกแบบสิ่งมีชีวิตอันชาญฉลาด แน่นอนว่ามันมีการอ้างอิงถึงผู้สร้างสิ่งมีชีวิต ที่พยายามจะชี้นำว่าเป็นพระเจ้า แล้วเรื่องนี้มันก็ไปถึงแทมมี่คิสมิลเลอร์กับกลุ่มผู้ปกครอง สิบเอ็ด ท่าน พวกเขาไม่โอเคกับเรื่องนี้ เพราะการนำศาสนาเข้ามาอธิบายกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นั้น มันดูไม่สมเหตุสมผล เกิดการฟ้องร้องกับทางโรงเรียน ว่าทางโรงเรียนนั้นกำลังทำเรื่องขัดรัฐธรรมนูญของสหรัฐ เพราะไปเอาศาสนามาปนกับวิทยาศาสตร์ กลายเป็นคดีประวัติศาสตร์ขึ้นมา เพียงเพราะแนวคิดของเบเฮนี้เลยครับ คดีนี้ชื่อว่า Kiss Miller v. Dover Area School District เกิดเมื่อช่วงปี สองพันห้า เช่นกันพยานฝ่ายโจทก์หรือฝั่งแทมมี่นั้นมีทุกสาขาวิชาชีพที่เกี่ยวข้อง ทั้งนักศาสนา นักกฎหมาย ผู้เชี่ยวชาญด้านชีววิทยา ผู้รู้ช่องโหว่ของทฤษฎีการออกแบบอันชาญฉลาด และกลุ่มผู้ปกครองที่ร่วมกันฟ้องร้อง เรียกได้ว่ามาเพื่อรุมกินโต๊ะโดยเฉพาะ โดยเฉพาะผู้เชี่ยวชาญด้านชีววิทยานี่เขาคือเคนเนธมิลเลอร์จากมหาวิทยาลัยบราวน์และเป็นคนที่เคยวิพากษ์วิจารณ์เบเฮที่นำเรื่องศาสนามาอธิบายด้านชีววิทยาเคนเนธมิลเลอร์บอกเลยว่าถ้าลูกสาวของเขาต้องถูกทางโรงเรียนบังคับให้เลือกเชื่อศาสนาเพียงอย่างเดียวหรือเลือกเชื่อวิทยาศาสตร์เพียงอย่างเดียวไม่ว่าจะให้เชื่อแบบไหนอย่างเดียวเนี่ยเขาก็ไม่โอเคทั้งนั้นตามด้วยเนื้อหาสาระบอกว่าแนวคิดของเบเฮนั้นน่าจะเข้าใจผิดธรรมชาติไม่ได้สร้างอวัยวะของสิ่งมีชีวิตขึ้นมาใหม่หรอกแต่ทุกอย่างมันล้วนเกิดจากการปรับปรุงอวัยวะดั้งเดิมทั้งสิ้นอย่างกรณีแฟลเจลลัมแบคทีเรียที่เบเฮเขาเคยระบุเอาไว้ว่าถ้าดึงส่วนใดออกไปสักส่วนอวัยวะส่วนที่เหลือมันจะไม่สามารถทำงานได้นั้นมันผิดแน่นอนเพราะมีการค้นพบมาก่อนหน้าแล้วหากเราทำแบบนั้นไปเช่นการปลิดข้อสะบัดของหางนั้นทิ้งส่วนที่เหลือมันก็จะเปลี่ยนหน้าที่ซึ่งถ้าจะเรียกให้ถูกคือมันจะกลับไปทำหน้าที่ดั้งเดิมของมันคือการใช้ส่วนปลายที่เหลือนั้นเจาะเข้าไปยังผิวเซลล์สิ่งมีชีวิตอื่นหมายความว่าก่อนที่ฟลาเจลลัมมันจะกลายเป็นหางมันเคยเป็นเข็มเจาะมาก่อนครับไม่ได้เกิดมาเป็นหางสำหรับเคลื่อนที่ตั้งแต่แรกช่วงการพิจารณาคดีเคนเนธมิลเลอร์ได้นำกับดักหนูดั้งเดิมแบบที่เบเฮใช้เกริ่นทฤษฎีมาใช้เขานำมันมาถอดชิ้นส่วนออกแล้วโชว์ว่าถ้ามันถูกแยกออกจากกันตรงนี้ตัวล็อกมันก็จะสามารถทำเป็นที่หนีบเนคไทได้ใช่หรือเปล่าไม่ก็เอามาทำพวงกุญแจก็ได้ใช่ไหม ถูกต้องครับแม้ชิ้นส่วนของมันจะไม่ครบแต่มันสามารถจะนำมาทำประโยชน์อย่างอื่นได้เสมอ ต่อมาทางศาสตราจารย์เบเฮก็ถูกเบิกตัวขึ้นมาให้การฝั่งจำเลยครับซึ่งฝั่งนี้คือฝั่งคณะกรรมการโรงเรียนเบเฮสนับสนุนแนวคิดของตัวเองอย่างเต็มที่เพื่อให้หลักผู้สร้างออกแบบสิ่งมีชีวิตอย่างชาญฉลาดนี้ได้ถูกใช้เป็นแบบเรียนมาตรฐานให้จงได้ทนายฝั่งผู้ปกครองจึงถามเข้าไปนะครับนิยามของทฤษฎีวิทยาศาสตร์ของเบเฮนั้นมันคืออะไรซึ่งเบเฮเขาเลือกจะอธิบายว่านิยามของวิทยาศาสตร์นั้นมันเป็นมาตรฐานของสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งชาติต้องอาศัยหลักฐานเชิงประจักษ์ร่วมกับการพิสูจน์เพื่อหักล้างซึ่งมันแคบเกินไปและทำให้ทฤษฎีผู้ออกแบบอันชาญฉลาดหรือ ไอ ดี ของเขานั้นถูกกันออกจากสารระบบและยังยืนยันว่าทฤษฎีของเขานั้นมันกว้างกว่าเรื่องวิทยาศาสตร์มาตรฐานเพราะมันมาจากคำอธิบายที่ได้จากการสังเกตการจริงๆ ทนายฝั่งโจทก์จึงถามต่อไปภายใต้นิยามที่กว้างกว่าของคุณนี้มันรวมถึงโหราศาสตร์ด้วยใช่ไหม เบเฮตอบทันทีเลยครับ ใช่แล้วถูกต้องตามนั้นแถมยังทำสีหน้าเรียบเฉยด้วย ด้วยคำตอบเท่ๆแบบนี้ทำให้ทางผู้พิพากษาจอห์นอีโจนส์ที่สามเขียนข้อความที่น่าจะเรียกว่าแซวลงในคำตัดสินเลยครับว่ามันคือข้อพิสูจน์ว่า ไอ ดี หรือทฤษฎีออกแบบอันชาญฉลาดนี้มันไม่ใช่วิทยาศาสตร์เพราะนิยามของมันกว้างกว่าจนสามารถรับโหราศาสตร์เข้ามาอยู่ร่วมกันได้ด้วย ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ฝั่งผู้ปกครองได้ชัยชนะครับมันมาจากปากคำของพยานคนหนึ่งยืนยันคำพูดจากประธานคณะกรรมการวิชาการของเขตโดเวอร์ที่ได้ไปพูดในที่ประชุมวิชาการว่าเมื่อ สองพัน ปีก่อนเคยมีคนยอมตายบนไม้กางเขนเพื่อเราแล้วจะมีใครกล้ายืนหยัดเพื่อเขาบ้าง นี่คือสิ่งที่ฝั่งจำเลยไม่ปฏิเสธว่าพูดด้วยนะครับแต่นั่นมันหมายความว่าทางคณะกรรมการโรงเรียนเขตโดเวอร์พยายามที่จะฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญของสหรัฐเพราะไม่ได้คิดจะส่งเสริมการศึกษาให้เป็นวิทยาศาสตร์แต่พยายามจะทำให้ทุกอย่างมันเป็นเรื่องของศาสนาแถมยังโหนเอาศาสนาคริสต์มาหาความชอบธรรมในสถาบันศึกษาด้วยไม่แพ้คดีก็แปลกแล้วล่ะครับ ผลของคดีความฝั่งคณะกรรมการโรงเรียนแพ้ศาลให้เลิกนำแพนดัสมาสอนเด็กเพราะมันล้าหลังไม่ทันสมัยแล้วคณะกรรมการทั้งหมดถือว่าหมดวาระให้เลือกตั้งคณะกรรมการกันใหม่และต้องชดใช้ค่าเสียหายจำนวนหนึ่งล้านกับสิบเอ็ดดอลลาร์เพื่อชดเชยให้กับกลุ่มผู้ปกครองที่ตัดสินใจยื่นฟ้องร้องเรื่องนี้ให้เป็นคดี รายละเอียดยิบย่อยเราข้ามไปเลยนะครับมาที่หลังจากเบเฮพูดไปในศาลแบบนั้นเลยดีกว่าทางภาควิชาชีววิทยาของทางมหาวิทยาลัยลีไฮขึ้นประกาศในหน้าเว็บไซต์แบบชัดเจนเลยครับว่าสิ่งที่คุณเบเฮพูดในศาลมันเป็นความเห็นส่วนตัวของเขา พวกเราทั้งคณะสนับสนุนทฤษฎีวิวัฒนาการของชาลส์ดาร์วินแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และงานของเบเฮไม่มีพื้นฐานการทดลองมารองรับใดๆตีความง่ายๆเลยครับทางมหาวิทยาลัยลีไฮตัดหางเบเฮและเอาไปปล่อยวัด ทฤษฎีต่อไป จิตวิทยาพลังจิต มีสถิติบอกว่าเราเห็นอนาคต คราวนี้เรามาดูทฤษฎีสุดท้ายที่ถือว่าเป็นสุดยอดทฤษฎีสุดฟริ้งจากวารสาร Journal of Personality and Social Psychology มันเป็นวารสารระดับ top tier ของโลกจิตวิทยาครับ เรื่องนี้เขียนโดยเดริล เบม ศาสตราจารย์เกียรติคุณ จากมหาวิทยาลัยคอร์เนล เครดิตทางวิชาการระดับท็อป ที่เมื่อเขาจะเสนออะไร โลกวิทยาศาสตร์ย่อมไม่กล้ามองผ่าน ตอนนั้นคือปี สองพันสิบเอ็ด ครับ ทฤษฎีที่ได้ตีพิมพ์ของเขานั้น Feeling the Future หรือสัมผัสจากอนาคต ในบทความของเขา เบมตั้งคำถามท้าทายกฎฟิสิกส์ว่าอนาคตนั้นสามารถส่งผลกระทบมาที่ปัจจุบันได้หรือไม่ ฟังไม่ผิดนะครับ ไม่ใช่ปัจจุบันมีผลกับอนาคต เบมเขากำลังจะเสนอเราว่า อนาคตนั้นอาจมีผลกับปัจจุบัน ซึ่งมันกลับด้านกัน เขาเรียกสิ่งนี้ว่า retroactive influence และได้ทำการทดลองตามมาตรฐานจิตวิทยาแบบกลับด้านทางห้วงเวลาด้วย มาดูวิธีการดีกว่าครับ เบมเรียกการทดลองแรกว่า precognitive detection of erotic stimuli มันแปลสั้นๆง่ายๆว่า การหยั่งรู้ภาพโป๊วิธีการคือให้ผู้เข้าร่วมทดสอบไปจ้องที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ครับ มันจะมีผ้าม่านบังไว้สองฝั่งด้วย และให้ผู้เข้าร่วมลองทำนายว่า มันจะมีภาพอะไรที่ปรากฏอยู่หลังผ้าม่าน ซึ่งภาพที่มันจะปรากฏนั้น มันจะมีทั้งภาพธรรมดาทั่วไป อย่างเช่นภาพของทิวทัศน์ปะปนร่วมกับภาพโป๊ที่คอมพิวเตอร์มันจะสุ่มออกมา หลังจากที่ผู้เข้าร่วมกดปุ่มให้ภาพมันขึ้นทฤษฎีของเบมบอกว่าถ้าคนเรานั้นมีสัญชาตญาณทั้งการเอาตัวรอดและการสืบพันธุ์เราก็ควรจะสัมผัสได้ว่าสิ่งเร้าที่รุนแรงต่อตัวเรานั้นมันควรจะเกิดขึ้นที่ตอนเวลาไหนแล้วผลลัพธ์ที่ได้การทายถูกว่าเป็นภาพธรรมดามันจะมีอัตราทายถูกคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับคือเดาถูกไปเลยครึ่งหนึ่งแต่ถ้าเป็นภาพโป๊ขึ้นมาอัตราการทายถูกนั้นมันจะพุ่งขึ้นไปที่ ห้าสิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ถือว่ามีนัยสำคัญทางสถิติ ยังมีการทดลองที่สองนะครับเบมเรียกมันว่า retroactive priming หรือการจำคำศัพท์ย้อนหลัง เบมบอกว่าปกติแล้ว priming มันคือการให้ดูคำศัพท์ก่อนสอบมันจะช่วยให้เราจำได้ดีขึ้นแต่การทดลองนี้ผู้เข้าร่วมจะต้องไปสอบก่อนแล้วค่อยไปฝึกท่องจำคำศัพท์เหล่านั้นกันทีหลัง ผลลัพธ์ที่ได้คำศัพท์ชุดไหนที่ผู้เข้าร่วมได้เห็นก่อนเขาจะไปฝึกท่องในเวลาต่อมาแล้วก็กลับมาทำสอบอีกครั้งซึ่งก็ได้คะแนนดีกว่าตอนที่ยังไม่ได้ฝึกจริงๆนะครับราวกับว่าเขาไปอ่านหนังสือในวันพรุ่งนี้แล้วก็กลับมาทำข้อสอบในวันนี้ ขอโทษนะครับอะไรของศาสตราจารย์เนี่ยแต่งานวิจัยของศาสตราจารย์เบมมันกลับผ่านการพิจารณาของผู้ทรงคุณวุฒิครับและมันก็ผ่านได้ไปจนถึงการตีพิมพ์วารสารเรื่องนี้ได้ทำให้วงการจิตวิทยาโลกต้องตกตะลึงคือไม่ได้ตะลึงเรื่องพลังข้ามเวลานะครับแต่ตะลึงว่าวงการวิจัยด้านนี้มันเป็นอะไรของมันไปแล้ว สจวตริชชี่อาจารย์ของมหาวิทยาลัยเอดินบะระกับทีมงานได้แก่ริชาร์ดไวส์แมนและคริสเฟรนส์พวกเขาได้ทำการทดลองนี้ซ้ำตามวิธีการของเบมครับพวกเขาได้ลองไปถึงสามครั้งเลยผลคือมันไม่เห็นจะเป็นแบบที่อาจารย์เบมเขาบอกพวกเขาไม่พบเงื่อนงำอะไรและได้ส่งผลงานที่ยืนยันว่าใช้ไม่ได้นี้ไปที่วารสารฉบับเดียวกันแต่กลายเป็นว่าทางวารสารไม่ยอมตรวจครับพวกเขาให้เหตุผลว่าทางวารสารจะไม่ตีพิมพ์งานที่ทำซ้ำแบบนี้ นั่นจึงทำให้ทีมงานของสจวตไม่พอใจครับพวกเขาประกาศว่าทางวารสารลำเอียงเลือกแต่งานที่มันดูเจ๋งๆแต่หาข้อเท็จจริงไม่ได้หรือเปล่างานของเดริลเบมมันไม่ถูกต้องเพราะมันพิสูจน์ด้วยคนอื่นแล้วมันไม่ได้ผล ต่อมาอีริกแจนเวกเกนเมเกอร์สนักสถิติจากมหาวิทยาลัยอัมสเตอร์ดัมได้ออกมาวิพากษ์งานวิจัยของเดริลเบมเช่นกันเขาบอกว่าเบมนั้นใช้เทคนิค Garden of Forking Path หรือสวนที่มีทางแยกออกไปเป็นหลายแพร่งที่หมายถึงการวิเคราะห์ข้อมูลหลายๆแบบจนกว่าจะได้ผลลัพธ์ออกมาคือการทำยังไงก็ได้เพื่อให้มันได้ผลลัพธ์ออกมาตามแบบที่เบมอยากให้เป็นนั่นแหละครับอิริกแจนบอกว่านี่มันคือการบิดเบือนข้อมูลเพื่อให้ค่าสถิติมันออกมาต่ำกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ที่ถือว่าเป็นเกณฑ์มาตรฐานที่จะทำให้งานของเขาได้ตีพิมพ์ถ้าจะให้อธิบายแบบชาวบ้านคือเดริลเบมเขาโกงวิธีการทดสอบครับการทดลองที่หนึ่งของเขามันจะไม่มีทางได้ผลสรุปอะไรออกมาจนกว่ายอดคนเดาภาพโป๊ได้ถูกมันจะมากเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่าคนที่เดาภาพทั่วไปถูกต้องส่วนการทดลองที่สองอันนี้มันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าทำไม่ถูกนะครับเพราะมันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมที่คนเคยทำข้อสอบมาก่อนย่อมพอจะจำคำถามที่เขาตอบได้และตอบไม่ได้อยู่พอสมควรเมื่อได้ออกมาท่องจำคำตอบกันทีหลังก็ย่อมจะจำคำตอบที่ควรเอาไปตอบให้มันถูกต้องได้หรือเปล่ามันก็คือการเก็งข้อสอบจากเอกสารข้อสอบเก่าๆที่แม้มันจะไม่ได้มีการเฉลยอะไรเลยเราก็ย่อมจำคำถามนั้นไปหาคำตอบจากตำราเรียนวิชานั้นๆได้ใช่ไหมครับแบบนี้แหละครับจึงทำให้ผลงานของศาสตราจารย์เบมที่ออกตีพิมพ์ในวารสารจิตวิทยาระดับโลกกลายเป็นที่มาของการปฏิรูปครั้งใหญ่มีการคิดระบบลงทะเบียนงานวิจัยก่อนที่จะยอมให้ผู้เสนอนำไปทดสอบเพื่อป้องกันไม่ให้มีการโกงแบบกรณีของเบมและยอมให้มีผู้นำงานวิจัยที่น่าสงสัยไปทำซ้ำเพื่อตรวจสอบความถูกต้องของทฤษฎีให้ถึงที่สุดเรียกได้ว่าแม้ทฤษฎีมันจะพังแต่ก็ช่วยยกระดับการตรวจสอบงานวิจัยไม่ให้มีอีโก้ของผู้ทรงคุณวุฒิมาทำให้วงการจิตวิทยาต้องมัวหมองครับ จากที่เล่ามาทั้งสี่ทฤษฎีสุดฟริงนี้มันก็มองเห็นอะไรหลายอย่างนะครับการนำเสนอแนวคิดอะไรแปลกๆออกมามันคือความกล้าในการนำเสนอสิ่งใหม่ๆแต่ก็ต้องทำความเข้าใจด้วยว่าอะไรที่มันดูยิ่งใหญ่ย่อมต้องจ่ายด้วยความยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน ราคาถูกที่สุดคือแค่เสียหน้า และระดับที่แพงกว่ามันก็ไปได้ถึงถูกวงการทอดทิ้ง อีกเรื่องคือตัวคนที่นำเสนอทฤษฎีครับ ถ้าคนเสนอมีชื่อเสียงโด่งดัง โลกก็จะฟังคนดังอย่างตั้งใจเสมอ แต่ถ้าเสนอแล้วไม่เข้าท่าเนี่ย ก็ต้องรอรับแรงกระแทกนั้นให้ได้ด้วย สุดท้ายไม่ว่าทฤษฎีเหล่านี้มันจะดูไร้สาระ แต่มันก็สามารถไปกระตุ้นให้วงการวิทยาศาสตร์แขนงนั้นๆ ได้ถูกพูดถึงกันออกไปเป็นวงกว้าง ตัววงการเองก็ต้องไม่เพิกเฉยต่อการตรวจสอบ เพื่อให้เรื่องเหล่านี้มันสิ้นข้อสงสัยในที่สุด ถึงแม้ทฤษฎีบางเรื่องนั้นมันจะอีหยังวะ ก็ตามแต่ หลังจากจบรายการมิติที่หกแล้ว อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ กดไลค์กดแชร์คือกำลังใจ และอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์กันเอาไว้ด้วยนะครับ ยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายรอคุณอยู่ สำหรับวันนี้ สวัสดี